เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 ณ โรงแรมอมรี ดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติ ศาสนา ครูอาจารย์ ศาสนพิธี และแบรนด์ธุรกิจยอดเยี่ยม ได้แก่รางวัล แม่ของแผ่นดิน รางวัล สุบรรณภูมิ และรางวัล Best Beauty Bit ได้สมทบทุนโครงการโรงเรียนตระเวนชายแดนทั่วภูมิภาค โดยดร.พัชรินทร์ ภูลสวัสดิ์ ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย ประธานโครงการโดยดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชาจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ สวนท ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ แขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการบันเทิงสตอรี่ขอเชิญสัมภาษณ์จะมีท่านใดบ้างไปรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมนายกฤษณัฐ ป่างชัยภูมินะครับผมหรืออาจารย์ตาลนะเมตตาสระบุรีนะครับเป็นอาจารย์สักยันต์อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับผม ก็เปิดสำนักอยู่ที่สระบุรีนะครับถ้าท่านใดที่ว่าติดขัดเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตานะครับผมก็สามารถปรึกษาแล้วก็สามารถติดต่อได้นะครับผมก็ Facebook นะครับคุณตาลกฤษณัฐนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือตัว KTAN นะครับผมแล้วก็ KRISANAT นะครับผมยังไงแล้วก็ถ้าสนใจแล้วก็ถ้ามีความเชื่อในด้านนี้ยังไงก็ขอเชิญนะครับผมสำนักก็เปิดทุกวันนะครับแล้วก็มีการจุดเทียนเสริมดวงชะตาราศีนะครับผมเพื่อกับให้กับทุกท่านที่ติดขัดนะครับผมยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ผมนั้นก็มารับรางวัลนะครับผมมารับรางวัลสุวรรณภูมินะครับผมมารับรางวัลสุวรรณภูมินะครับเป็นรางวัล วัฒนธรรมแห่งชาตินะครับผม คนดี ตัวอย่างนะครับเป็นคนดีต้นแบบตัวอย่างนะครับผมวันนี้ก็ภูมิใจมากๆแล้วก็พาบรรดาลูกศิษย์พี่เลี้ยงคนสนิทในสำนักนะครับผมก็มาร่วมแสดงความดีใจให้กับผมและก็แม่ด้วยยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉัน คุณสุนีปางชัยภูมินะคะเป็นแม่อาจารย์ตาลนะเมตตาสระบุรีนะคะอาจารย์ตาลนะเมตตาสระบุรีนี่เป็นอาจารย์สักยันต์นะคะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะในการสักยันต์ของอาจารย์ตาลนะคะก็คือสักยันต์หนุนดวงนะคะสักยันต์หนุนดวงแล้วก็สักยันต์เกี่ยวกับความศรัทธานะคะก็เป็นความเชื่อของ คนที่มานะคะเป็นสักยันต์แล้วแต่นะคะแล้วแต่คือความศรัทธานะคะก็จะมีทุกลายไปนะคะทุกลายไปอยู่ที่ว่าคนที่จะมาสักต้องการลายแบบไหนหรือต้องการในด้านไหนนะคะก็คือสำนักสักยันต์อาจารย์ตาลนเมตตาสระบุรียินดีต้อนรับนะคะแล้วก็วันนี้ได้นำทีมนะคะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะ มาแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมรับรางวัลกับอาจารย์ตาลในครั้งนี้ด้วยนะคะ คือรางวัล สุวรรณภูมินะคะสุวรรณภูมิเป็นบุคคลต้นแบบและดีเด่นนะคะยังไงก็ขอฝากสำนักสักยันต์อาจารย์ตาลไว้สักสำนักนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0890908676 ค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะอาจารย์ตาลน้ำเมตตาสระบุรีค่ะ